เมื่อพี่ฟ้าต้องปะทะกับลุงตำรวจสุดโหด พี่ฟ้าจะเป็นยังไง จะรอดออกจากที่นี่ได้หรือไม่ ติดตามชมกันด้วยนะ อันไหนสิอ่ะเราอยู่ไหนเนี่ย โอ้ นี่ ที่นี่ที่ไหน โอ้ยนั่น ลุงตำรวจคนนั้น เป็นคนจับเรามาสินะเนี่ย ตอนนี้ดูเหมือนเราจะอยู่ในสถานีตำรวจหรือเปล่าใช่ไหม น่าจะใช่แล้วนะ อุ้ย เนี่ยมีเพื่อนโดนจับมาอีกคนนึงแล้ว นาย นายโดนจับมาเรื่องอะไรอ่ะ ฉันโดนจับมาเรื่องอืมเรื่องไม่ลืมตา <laughs> ไม่ลืมตา นะ แต่ลืมยายเออยายเสียใจแล้ว มุกอะไรเนี่ย <laughs> เราไปทำตามตามเอ๊ะ <laughs> เราไปตามทางที่มีลูกศรนี่แล้วกันนะ เออ นี่ไง มีคำบอกใบ้ว่าเราจะหนีออกจากที่นี่ได้อย่างไรนะเอาล่ะไปดีกว่า ปั๊บขึ้นไปอ่ะเข้าไม่ได้อ่ะอ่ะเข้าไม่ได้ ช่วยด้วย อ๋อ เปิดก่อน นายรอด้วย ไปไปไปโห นายตัวสูงมากเลยเนี่ย หัวจุ่ม หัวจุ่มเพดานเลย เปิด เปิด นายเปิด ช่วยกันเปิดหน่อยดิ เออ โอ้ นี่เราลงมา อ่า ข้างในท่ออะไรอีกแล้วก็ไม่รู้นะ เรา เอ้ย แง่นาย เราลงมาในท่ออะไรอีกแล้วไม่รู้แบบ ทุกครั้งที่เราต้องหนี หนีน่ะ <laughs> เราจะต้องมุดท่อมาแบบ หรือว่าเราจริงๆแล้วเราเป็นมาริโอกันนะ <laughs> ไปปีนขึ้นไป จ้าจ้ามาแล้วจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อน <laughs> นี่กดตุ่มรู้เลยว่าต้องกด นายอย่าบังดิ เราจะกดตุ่ม นี่ไง เออเอาเอาเลื่อนได้ก็ไม่บอกอ่ะอ่ะตั้งสมาธิหนึ่งสองสามโดดค่ะ แล้วก็รอมันเลื่อนไปนี่เป็นไงแล้วฮึบอ๋อโดดลงได้เลยโอเคเอ้ยเอาละนายเราขึ้นมาได้แล้วเราไปกันดีกว่านะเพื่อนนะเออเพื่อนเขาก็ใจดีรอเราด้วยแฮะดีจังเลยเอาไปทางไหนไปทางนี้หรอได้เลยนายไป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 อืมมุดท่อไม่หยุดมุดท่อทุกงานนะเป็นนักมุดท่อเอาเลยแล้วหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเฮ้ยเอาติดโอ้โหตกใจอยู่ๆหัวก็ทะลุแล้วก็เห็นท้องฟ้าข้างนอก <laughs> ลงนี่เหรอเออเฮ้ยเราลงมาที่ไหนอะนายนายเอาเราไปด้วยเลยแล้วกันนะโอเคไปเพื่อนไปเดินแบกฉันไปเฮ้ยแย่แล้วอ้าวโอ้ my god แล้วเออนายนายแบกเรา
Where do you think you're going?
นายเออเราขี่หลังนายไปแล้วกันนะง่ายดีเฮ้ยนี่ดู <laughs> เฮ้ยเฮ้ยสุดยอดเลยอ่ะเฮ้ยได้ไงเนี่ยทำไมเราไม่ตกจากหลังเพื่อนเลย
Huh?
เอาไปทางไหนอ่ะเอ้ยแย่แล้วเราไม่ได้หยิบกุญแจมาอย่างนี้เราจะไปได้ไหมเนี่ยเพื่อนเดี๋ยวเราไม่ได้หยิบกุญแจ แย่แล้ว
Go back to your classroom.
อ้า
Where do you think you're going?
เอาเฮ้ยแล้วตำรวจเขาไม่ตามเรามา ทำไมตำรวจเขาไม่ตามเรามา
Go back to your classroom.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเอากุญแจก่อน นะ
Where do you think you're going?
อ้าวเฮ้ยคุณตำรวจเขาหายไปไหนอะ แย่แล้วลุงตำรวจหายไปแล้วเอาเสร็จเราดิเฮ้ย เขาอยู่นั่นน่ะ ลุงเขาอยู่นั่น เราจะเห็นเราปะเนี่ยเฮ้ยไม่เห็นได้ไงอะ เฮ้ย งง งงเลย เอาได้แล้วเอาได้เฉยงงปะงงมากนะฉันงงมากไปต่อเลย เอาเฮ้ยมันไม่ได้หรอไปทางไหนอะประตูไหน ประตูไหนประตูนี้ไม่น่าใช่ ประตูไหนหรอ นายประตูไหนนายรู้ป่ะเพื่อนก็ไม่รู้โอ้นี่ I am a girl เราเลยต้องเข้าห้องน้ำผู้สาวไงเอ้ยนี่ นี่ไงมีคนขุดรูอะไรไปแล้วเดี๋ยวนะมุกนี้คุ้นมากเลยอ่ะเอานายนายเข้ามาในห้องน้ำหญิงได้ไง <laughs> ไม่รู้เราไปก่อนแล้วกันเว้อ หุยเดี๋ยว เดี๋ยวนะ ที่นี่คุ้นอีกแล้วอ่ะ <laughs> เราเหมือนว่า เราเหมือนว่าเราเคย เคยเข้ามาอะไรในนี้ <laughs> นี่อ่ะแล้วไปทางไหนต่ออ่ะ เย่ ไปผิดทางนี่โอ้ โอ้ ไงเราไปเถอะนายไปกันเอาโอ้ยเพื่อนเพื่อนตกลงไปแล้วเพื่อนมาเร็วเพื่อน มาเร็วเยี่ยมไปกันเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเห็นลูกศรตรงนี้เฮ้ย โอ้นี่หรอเฮ้ยนายนายหลบเราหน่อยดิ โอ้เปิดประตู เฮ้ยล้ำเวอร์ ไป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 รอเราด้วยนายรอเราด้วยเรามาแล้วเรามาแล้ว โอ้มีหนามมีหนามเอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขารอดไหมน่ะอ้าวเฮ้ยอ้าวเฮ้ยอ้าว <laughs> เฮ้ย เฮ้ยเฮ้เฮ้
Go back to your classroom.
เฮ้ยเขาเข้ามาตีเรา
Where do you think you're going?
ตัวแตกเลยเฮ้ย เดี๋ยวดิทำไมเราไม่อยู่เนี่ย ไม่ ไม่รอหรอกลุงไปแล้ว ไงเราเฮ้ยเดี๋ยวลุงยังตามมาอีกเหรอเนี่ย
Go back to your classroom.
เข้าห้องน้ำหญิง ก่อน
Where do you think you're going?
เออรอดแล้วโอ้โห ไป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  เพื่อนเขาไปยันไหนกันแล้วเนี่ย เรายังอยู่แค่ตรงนี้อยู่เลยนี้เฮ้ย อย่าเด้ออย่า อย่ามาทางนี้
Where do you think you're going?
เอ้ยไปทางไหนล่ะโอ้ เอารอดแล้วเหรอ ตรงนี้มีลูกกิ้งหินน่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอุ้ยระวังระวังโอเคแอบก่อน เพื่อนเขาน่าจะไปถึงเส้นชัยกันแล้วมั้งเนี่ยเพื่อนเขาหนีออกจากที่นี่กันได้แล้ว รอเราด้วยนะเราจะตามนายไปแน่ๆนี่ไงเจอไปแล้วเจอทางไปต่อแล้ว โอ้ย หมูไม่น่าเชื่อเลยนะว่าเราจะ เราจะแบบว่าโดนวาร์ปเปิดวาร์ปนะเราโดนเปิดวาร์ปโอ้เฮ้ยเพื่อน มีเพื่อนอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอนายมาทำอะไรอยู่ตรงนี้อ่ะนายหลงทางหรือเปล่าไปด้วยกันไหม อืมมันไปทางไหนแล้วเนี่ย ทางนี้หรือเปล่านะโอ้เจอเจอ เจอเปิดเปิดเปิดไม่ออกเนี่ยเปิดออกแล้ว เฮ้ยที่นี่ดูเหมือนจะเป็นโรงอาหารหรือเปล่า มีอะไรให้กินไหมหิวแน่ หิวจริงบอกเลยหิวในจริงอ่ะ <laughs> โหเดี๋ยวนะนี่คือทางหนีออกไปข้างนอกเหรอ จ่ายแล้วงี้เราต้องแบบว่าเติมพลังกันซะหน่อย นี่รู้สึกได้ถึงพลังไปกันเลย ล่วงแล้วไป ฮึบ อย่า อย่าอ้าวตกช่วยด้วย ขอเสริม energy เพิ่มได้ไหม ไม่ได้ <laughs> เราดูท่าเดิน ไป go อย่าอ้าวโอ้กันแล้วกันแล้วกันแล้ว ตุ๊ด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 วิ่งหน้าปัดไปเลย เอาไปทางไหนเอาทางนี้ เฮ้ย อย่านะกลัวนะกลัวเอออุ้ยอุ้ย <laughs> ตดแตกเลยอ่ะเอ้ยตายแล้วขึ้นไปข้างบนต่อแล้วต้องรีบไปแล้วต้องรีบไปแล้วเพื่อนก็ไปไกลกันแล้วเนี่ย รอเราด้วย นี่ไงประตูอ่าประตูนี้ไปทางไหนอุ๊ เดี๋ยวนะ ฉันเห็น ฉันเห็นแล้วอ่ะนี่คือชะตากรรมของฉัน เราจะต้องต้องต้องเสียงเสียงเหินด้วยแล้วเนี่ย เราจะต้องต่อสู้ที่นี่อย่างนั้นเหรอ อืมเรามาทำมันกันดีกว่านะเพื่อชัยชนะอ่ะโกโกวาเหรอ คุณตำรวจเป็นโกโก คุณตำรวจเป็นโกโกวา โอ้ยรีบไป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  ยังเหรอยังเออ นี่วิ่งวิ่ง เอ้ยหึมมาหึมหึมเลย เออไปแล้วจ้ะ ไม่อยู่แล้วจ้ะไปก่อนนะจ๊ะ เปิดภาพ เฮ้ยคืออะไร <laughs> อะไรอ่ะ นี่คืออะไรกดกดไปก่อนอะไรไม่รู้กดไปก่อนคีย์การ์ด คีย์การ์ดเหรอเอาคีย์การ์ดไปทำอะไรเหรอ ได้คีย์การ์ดมา แล้วไงต่อขึ้นท่อนี้ไปเหรอ แต่เรากดปุ่มอะไรไปอ่ะเราไม่รู้เลยอ่ะขึ้นขึ้นยังไงอ่ะขึ้นไม่ได้ ต้องเอาอะไรมาต่อปะเอ๋ เอ๋ อ๋อขึ้นตรงนี้ได้ไหมอ่ะ ฮึบอ้าวไม่ได้เหรอโอ้โอ้นี่ไงบันไดโอ้โห โดดอยู่ต้องนาน กว่าจะนะกว่าจะอ้าวโอ้ยกว่าจะขึ้นมาได้ ฉันเหนื่อยมากนะ อ่ะติดแล้ว โอ้ทางเปิด เรียบร้อยนี่เราใกล้จะออกจากที่นี่ได้แล้วหรือเปล่าเนี่ย อ่าเออจะโอเคเราผ่านตรงนั้นกันมาได้แล้วรีบไปต่อเลยรีบมากต้องการจะออกจากที่นี่ ด่วน อะไรอะอะไรอะไรอะไรไม่รู้กดกดปุ่มแล้วไงต่อโอ้ เอ่อทำยังไงหรอ เอ๊ะ วางอย่างนี้เหรอโอ้ เอา ต้องวางแบบนี้เหรอต้องเอาปุ่มต้องเอา ต้องเอากระดานไปด้วยทุกที่หรือเปล่าเพราะว่ามันน่าจะกระโดดไม่ถึงอะไรอย่างงี้ป่ะ อ๋อเป็นงี้ เออ โอ้ยอะไรก็ไม่รู้เอาปุ่มอะไรไม่รู้กดไปก่อน นี่เหรอต่อกล่องตรงนี้เหรอโอ้ย แล้วไงต่อเอาขึ้นไปตรงรูนี้ใช่ไหม เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย โอเคขึ้นมาได้แล้วต่อไปเราต้องไปทางไหนเนี่ยอ่าขวาหรือซ้ายเออน่าจะต้องขวาแล้วแหละเพราะว่าทางซ้ายเนี่ย ประตูมันปิดนะ ไปทางนี้อ่ะเปิดโอ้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 ประตูตีหน้าอุ๊ยใครอะ มีใครอยู่ในนั้นด้วย เป็นเจ้าของที่นี่หรือเปล่า แต่เหมือนเขาจะหลับอยู่นะ ต้องทำยังไงบ้างเนี่ย เราต้องหาของอะไรบางอย่างสินะเพื่อที่ว่าจะได้ออกไปจากที่นี่ได้อุ๊ยเพื่อน เพื่อนตกใจ ตกใจเพื่อน นายอย่าบังเรา <laughs> โห ที่นี่มีห้องหนังสือใต้ดินด้วยเหรอโอ้โหดินแดนลี้ลับเฮ้ย เฮ้ยเขามาอยู่ในนี้ได้ไง หนีแล้ว ว้าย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 อย่าตามมาอย่าตามมา อะไรอ่ะอุ้ยกุญแจดูเหมือนจะพลาดโอกาสหยิบกุญแจแล้ว เฮ้ยโอ้โหเขาดักด้วยนะเขาดักด้วยเอ้ยอย่าอย่าแง่โดนจับได้แล้วเอื้อ เอาใหม่เอาใหม่เราต้องหยิบกุญแจนะเราต้องหยิบกุญแจจำไว้ เราต้องหยิบกุญแจ เออ เออหยิบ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 ไม่ได้เออหยิบไม่โดนแย่แล้วโอเครอบนี้ต้องหยิบให้ได้ ต้องไม่พลาด ต้อง รอด ออกไปจากที่นี่ อุ้ยโอเคเราหนีออกมาจากห้องนั้นได้แล้วนะโอ้โหกว่าจะหยิบกุญแจได้นี่ยากเย็นแสนเข็ญมากทุกคน <coughs> เรามาขึ้นไปข้างบนกันดีกว่านี่คิดว่าอืมเราอาจจะมาถึง เอ่อเขาเรียกว่าเส้นชัยแห่งความฝันอิสระ ฟรีดอมกำลังรอเราอยู่ ไหนจ้า จ้าเอ๋ เอ้าไม่เห็น ไม่เห็นมีเลยเรายังออกมาข้างนอกไม่ได้อีกเหรอเนี่ย เราเหมือนว่าเรายังจะอยู่ใต้ดินอยู่หรือเปล่าโอ้ ไม่ใช่แล้วแหละเราไม่ได้อยู่ใต้ดินแล้วเรากำลังจะออกไปไหนก็ไม่รู้อะนะ โอเค ลองไปดูแล้วกันนะเออ เออ เออ โอ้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 ลอยละลิ้วไปไหนแล้วโอ้นี่นี่ไง โอ้ช่วยด้วยฉันติด ค้างหูเมื่อกี้เรานั่งสไลเดอร์มาจากฝั่งนู้นนะแล้วก็โอ้โหมาลอยกลางอากาศอยู่ตั้งนานกว่าจะลงได้นี่เราขึ้นมาที่ห้องนี้ฮึบโอ้เอาตีนตีตี ประตูตีหน้าอีกแล้วเนี่ยอะไรเนี่ย ไปทางไหนต่ออ่ะไปทางไหนต่อ จะมีคนมาดักเราไหมอุ้ยนั่นนั่นนั่นใช่หรือเปล่านั่นน่ะอะไรเนี่ย แย่แล้วดูเหมือนว่าเราจะเจอกับ สุดยอดหุ่นยนต์คุณลุงตำรวจ สุดโหดโอ้โหดูดิ อย่างโหดเลยอุ้ยอะไรอ่ะนี่ เราเราต้องแบบเราต้องสู้ป่ะเราต้องมีอาวุธ ยิง ยิงเอ้ยอย่ามาทางนี้อะไรเนี่ยเรายิงไส้กรอกใส่เขาเหรอเรายิงฮอทดอก <laughs> เรายิงฮอทดอกใส่ลุงตำรวจดูลุงเอ้ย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 โอ้เกือบไปดูโหลุงโหดมากเอ้ยอย่าอย่ามาทางนี้อย่าเด้อ อย่าเด้อว้าวว้าว เกือบแล้วเกือบไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหดูดูเดือดมากในการต่อสู้เออระดับตำนาน โอ้ โหโอ้ยโหปล่อยปล่อยปล่อยมีดออกมาดูน่ากลัวเอ้ย เดี๋ยวนะเพื่อนที่สู้อยู่กับเราอ๋อนั่นไงนั่นไงเพื่อนคนนั้นเอ้ยเอ้ยอย่าอย่าเด้ออย่าเด้อว้าว ใกล้แล้วอีกอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเรียบร้อย เย้เราหนีออกจากที่นี่ได้แล้วรีบไปเลยดีกว่าเอ้าเฮ้ยมาจากไหนเนี่ยไปแล้วไม่อยู่แล้วจ้า